วันนี้เขียนเพลงหนึ่งแล้ว ผมจะเขียนวันละเพลงวันละเพลง หรือว่าสัก 2-3 วัน สัก 4-5 วันสักเพลง ผมเขียนเล่นๆ ผมนี่ ผมชอบเขียนแต่งไว้ เติ้นลองฟังดูนะ เผื่อเติ้นฟังได้ เผื่อว่าเติ้นมีไอเดีย ความคิดอะไรที่ว่าเหมือนกับผม ฟังเลย เติ้นแล เจ็บใจราสา เมื่อน้องบอกลา เลิกใส่ ยืนตากุลิบปอกแล้วร้องไห้ โถทรามวัยจากลาไปแล้ว ไหนน้องบอกว่าคำมั่นสัญญาว่าพรือน้องแก้ว หักอกทำเจ็บ ทุ่มพี่เสียแล้ว เปลี่ยนแปลงง่ายดายจริงเวอ พี่คนไม่หล่อก็ไม่หมอ ปากไม่หมา กับผมครับ คำลั่นวาจา ยืนพยักหน้าได้ทั้งเพ และเธอบอกเลิกในใจพี่สาวไม่หาย ถูกสาวหักอกเสียแล้วเด้ ใจสาวรวนเรเหมือนดังทางรถ ไปมีกิ๊กใหม่ขวัญใจควงหนุ่มวีโก้ ไอ้บ่าวนั้นมันมาดโก้ กับวีโก้เธอเลยเปลี่ยนไป เขาแหลงว่าพรือน้องถึงใจง่าย เปลี่ยนแปลงได้ ทุ่มหนุ่มนี่เอกให้ร้องไห้ ร้อนรุ่มใจกาย สลายหัวใจ ต่อแต่นี้พอกันสักที กับเรื่องแฟนวีโก้คันโตราคาหลายแสน มัดใจแฟนเสียแล้วละนี้ ทำพรือมันเล่าเมื่อรถเราเก่าไม่ทำคันแน่ ซูซูกินีเอ็กซ์ไม่ทำแต่ง วีโก้เอาแฟนไปเก้เสียแล้ว ไปมีกิ๊กใหม่ ขวัญใจควงหนุ่มวีโก้ ไอ้บ่าวนั้นมันมาดโก้ กับวีโก้เธอเลยเปลี่ยนไป เขาแหลงว่าพรือน้องถึงใจง่าย เปลี่ยนแปลงได้ ทุ่มหนุ่มนีเอ็กซ์ให้ร้องไห้ ร้อนรุ่มใจกาย สลายหัวใจ